สวัสดีครับผม อยู่กับผมช่องไหนวะ ช่องเซียนจัง หรือช่องแม่ออกค้ำนะครับ มื้อนี้เฮามาในป่าครับผม แจ่วพี่น้อง อุ้ย คุณนะ สิไปไส กินบักส้ม มันมีกล้องเฮา มีกล้องเฮาแม่ออกค้ำเนาะ พาไปกินบักส้มครับ
บักส้มอยู่ไส
อันนี้นะ เห็นบ่
ขากล้องสั่นดอกแดกอยู่ เจ้ามื่น <laughs> เจ้ามื่นเหมือนนั้น
มาครับพี่น้อง พามากินบักค้อ แม่นคาต้นเลยเลยตัว ตอนกิน แม่นบ่ล่ะ แม่นบานนี่ แม่สาวเสีย ใช่รักแม่สาววะ
แม่สาวเสียบ่
เออ ชิบหายแล้ว
พุ่นนี่แม่สาวอยู่ไสบุบานนี่ สิบ่ได้ปีนบ่
ปีนตัวจังไงซั่นน่ะ ไผรักแม่สาววะ ปีนก็ปีนตัว อ้าว แม่สาวเสีย
บ่ได้มาจักมื้อ แม่สาวเสียเลย คือสิขึ้นได้ล่ะ
ตัดก่อน
แม่ปลาหมกบ่อยู่เด้ ขึ้นบ่ได้ ไม่มีใครขึ้น
เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ มีการเชื่องแม่สาวด้วย
เขาบ่ได้เชื่องหรอกมั้ง เขาจะไปต่อยฝั่งนั้นก็ได้
แม่น เดี๋ยวเขาจะเอาให้กินแบบสดๆ เป็นงาด้วยเนาะ
อู้ ลมแบบแฮงพุ้นล่ะ โอ้ย ฝนสิตกบ่มื้อแลง
ตกคัก
ก็สิถืกกันได้ซะล่ะ ถืกถ้วยแจ่ว
งาหน่อยก่อน อันดับแรก ครับผม นี่คือมะค้อป่าครับ นี่ครับ กินง่ายๆ เลยพี่น้อง ยาระบายอ่อน
ๆ บ่อ่อนดอกมั้งแบบนี้
ครับ มาครับพี่น้องครับ มะค้อ มะค้อสดๆ แจ่วเฮาพุ้นนะ แจ่วของเรา โอ้ ทักทายพี่น้องไง
สวัสดีค่ะ
มาครับ มื้อนี้
เดี๋ยวนี้ก็
กินมะค้อเนาะ
อันก็มีคนมารบกวน อยู่ไส เฮ็ดการบ้านก็บ่เป็นสุข
<laughs> นั่งกินมะค้ออยู่ในป่าครับพี่น้อง กกมันอยู่นี่
ไปกินมะค้อป่า ไปกินมะค้อป่าอยู่เร็วๆ เร็วๆ มันสิค่ำ
นี่ล่ะแซ่บๆ เบิ่งผมสิซดนี่เบิ่งก่อน เอาจักหน่อยก่อน นี่แหละครับพี่น้องครับ ใส่หลายก่อน
มันเค็มบ่ มันเค็มบ่ เค็มเด้อ น้ำตาลบ่ขุ่นเนาะพี่ น้ำตาลอยู่ข้างใต้ ชิมมันก่อน
ยาระบายอ่อนๆ เอาใส่ลง นั่งดีเนี่ยพะเนี่ย เป็นไง
แซ่บ
ยาระบายอ่อนๆ ครับพี่น้องครับนะ เอาแบบง่ายๆ เลย มาเด้อครับเด้อ บักค้อป่า พี่น้อง กินแบบคาต้นเลยครับ ถ่ายรูปไหม ปอกเบิดนี่ก็พอแล้วนี่ เบิ่ง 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 ผมคนนี่เบิ่ง ลมแน่เด้อครับพี่น้อง ฝนก็สิตก เพราะฝนพุ้นนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มื้อนี้เฮามาลักกินบักค้ออยู่ในป่าครับ กะท่งนา ทางนี้ก็โคกบักค้อเนาะครับเนาะ เอาง่ายๆ เด้เนาะ บ่มีไผมารบกวน
หัว
งัวก็ฮ้องเพราะงัวบัดนี้ เอ้า เบิ่ง เบิ่ง ส้ม
น้ำตาลอยู่ข้างในอะ
น้ำจิ้มสดๆ เลย
ใส่มดแดง อันนี้มดแดงใส่นี่
ใส่กระแซ่บแล้ว เอาง่ายๆ เลยครับพี่น้องมื้อนี้ ยาระบายอ่อนๆ พุ้นนะ น้ำลายแตก เห็นบ่ น้ำลายแตกบ่
น้ำลายแตกส่วนๆ คนหลายๆ คนก็ถามว่าแม่ป้าไปไส แม่ป้าไปไส คือบ่เห็น คือบ่เห็นออกคลิปกะ แม่ป้าเพิ่นก็ไปฝึกงานนะคะ
ปอกไปเรื่อยๆ คือจะกินบักส้มก็เลยมากินอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ ขี่มอไซค์มาก็ลงมาหั่น บักค้อเขาเจ้าน่ะ มาลักกิน แม่นบ่ <laughs> เอาคักๆ เลยเฮา แซ่บๆ แซ่บพี่น้องเลย กินเดี๋ยวนี้ ว้าย เห็นผลเลยเด้นี่ กินเดี๋ยวนี้เห็นผลเลยครับ จังหน่อยนี่ครับ
จังหน่อยนี่คือเมื่อนี่
ขึ้นเมื่อนี่ก็เห็นผลเลยพุ้นนะ โอ้ มีหน่วยใหญ่ๆ พุ้นนะพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ช่องเซียนจังด้วย ช่องแม่ออกค้ำนี่นะครับเด้อ คันลงช่องไหนก็ดี
มีแต่มด
มีแต่มดเนาะ
เจ้าของมันเล่นมด
ช่วงนี้ก็ อยากให้อยากหน้าอยู่ครับ
อยากกันบ่
ปอกใส่โอ้เขาก็มานั่งกินตากแดดแต่บ้านนี่
บ่แดดดอก
บ่แดดดอกบ่
แดดมันฮอดแต่สิมาแดดมันอ่อน
มาขอป่า หากินยาก หากินยากให้เด้อพี่น้องเด้อนี่ บ่ได้หากินง่ายๆเด้อนี่
ปีละเทื่อ
ปีละเทื่อผู้ใดอยู่กรุงเทพก็ส่งเมื่อให้ลูกให้หลาน ส่งให้ลูกให้หลานกินเพราะว่าผู้เฒ่าเนาะ นะครับ
มันจะหน่วยใหญ่
มีแต่หน่วยใหญ่ ส่งมาให้ลูกให้หลานกินผู้เฒ่าเพิ่นว่า โอ้มันสิคือแดดแท้ละบาดนี้เฮา กินตากแดดได้บ่ ไปห่มนำคุณบ่
บ่มีห่มดอก
มันเด่นห่มกันแทน เปลี่ยนหม่องนั่งบ่
มันหญ้าคันแท้เด้น่ะ
ฮะ เอา
หญ้าคันแท้เด้น่ะ
ผ้ามีออกคำมันกินหมกสมก่อนพุ่นนะ คนนี่เบิ่งก่อน สดอีกก่อนนะ
มันบ่ทันได้แดดปานใดดอก
โอ้เจ้าใส่ปลาแดกหลาย
ใส่ปลาแดกได้บ่ เอาคือใส่อันนั้นบักหลายช้อน ใส่น้ำตาล
แดดออกเลยบาดนี่
แปดช้อน นี่แล้วเนี่ย มันดม ฟ้าวกินฟ้าวกินเจ้าของเขาเจ้าสิมาเห็น <laughs> ฟ้าวกินเจ้าของเขาเจ้าสิมาเห็นก่อน
ตากแดดพร้อมบาดนี่เอ้าขอสิไปเขาห่มเด้อมองนั่งนะครับพี่น้องครับ เมื่อกี้แดดออกคักก็ได้มานั่งอยู่นี่ละ
ให้หน้า
ให้หน้าไป
ให้หน้าพ่อเฒ่า
ให้หน้าพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าเจ้าตัว
<laughs> บอก โอ้บรรยากาศก็ดีแห้งเลยครับ
อันนี้คือหน้าตีนบาน หน้าตีนบานนี่
หน้าตีนบานบ่
หน้า แมน
ยั่วๆเลยครับผมนะครับพี่น้อง คือมายั่วคักยั่วเนี่ยแถวบ้านนี่ เอ้ย มาปอกไปเรื่อยๆ ไปเห็นน้ำลายแตกกันนี่คุณนะ จุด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  จุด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  เอ้ยนี่ปอกใหม่ๆสดๆร้อนๆเนาะ
บอกว่านี้เดินมา
ฮะ
บอกว่าดีมา
ปอกไปเรื่อยๆ ปอกไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆ
เจ้าว่ากินมา สลัดมาเปลี่ยนที่กัน
ให้รู้ไหม ดูนะ อู้ แซ่บแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวพอมานี่แล้วก็สิว่าไผมากินบักกันดีกินอะไรนะมากิน
ผม ใหม่
ไผมากินบักขออยู่ในหนาสิวะ
โอ้คนก็สีสดอยู่แล้วนี่ ใส่เสื้อสามหน่วยดืดๆๆๆเลยบ่ เพิ่งครับพี่น้องครับ
มันเป็นยิงปืน
บอกว่าถือก บรรยากาศดีแห้ง กินให้เบิ่งอะ เบิ่งใส่แม่ออกค้ำเพิ่นซดจักสามหน่วยก่อน <laughs> หน่วยวะ อ้าม เป็นไง สุดยอด
สุดยอด
รอกินอยู่ โอ้ นั่งกินอยู่ อันนี้นะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เด้อครับ เด้อพี่น้องครับ พุ้นนะครับ บรรยากาศดีดี ถ่ายรูปให้เบิ่งก่อน เฮากะกินไปเรื่อยๆ นี่แหล้วเนาะ จักลมจักหยังกะขออภัยเด้อครับเด้อ นะครับ สด
ก็มันเศร้าไปไหน มันบ่แม่นคน บอกคนบ่ได้ บอกมันบ่ได้
มาสิกลืนในอยู่ น้ำพริกของเฮาก็สิมี
ปลาแดก
น้ำตาล ปลาแดก น้ำปลา ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็ใส่มันจั่งหอม
ชูรส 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 อายิโนะโมโตะ ฮ้อนแดดเลย
นั่งมีเสียงเขางงด้วย เขาจะคว้างออกวะ แซ่บๆ เอาละมั้ง
ลองกินอันนี้ใส่นำกันมา มันกินได้ไง
กินเปลือกมันบ่ แม่ออกเพิ่นกินหมดเปลือกก่อนนะ ยั่วๆ ค่ะ แซ่บบ่ เข้าท่าบ่ นี่แหละครับ บ่มีพิษมีภัย กินอยู่บ้านเฮา ไกลโควิด กินอยู่ไฮ่ท่งไฮ่ท่งนาครับ โควิดไม่มี อย่างนี้แหละครับ แต่ว่าเฮาก็ป้องกันเนาะ ผู้ใดก็อยู่ใกล้ความเสี่ยงก็รักษาตัวเด้อครับ เด้อพี่น้องเด้อครับ แต่ว่าใส่แมสใส่หยังเนี่ย ส่วนผมก็อยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละ มีเลาะเนี่ย ผมก็ป้องกันอยู่ มาสองคน
เฮ็ดนี่ไปเฮ็ดงานกลุ่ม
มาสองคน
ก็เลยบ่ได้ชวนนี่นี่มานำ
ดูครับ ดูครับ คลิปนี้ก็ มา เอาอีกคำสองคำมึง ลักบักค้อ มาลักบักค้อ ท่งไฮ่ท่งนาอีกของสองคำเบิ่ง ยั่วๆ ครับ เป็นยังไง บาดนี้ ยั่วๆ อีกคำหนึ่ง ตายแล้วบาดนี้ ท้องเสียเด้อ แม่ออกข่อย แม่ออกค้ำก็ท้องเสียเด้อบาดนี้ เฮ้ย มันก็สุดยอดเตินแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับคลิปนี้ก็ลาแล้วครับพี่น้องครับ บ่ไหวเสียบท้องเนี่ยเริ่มทำอันห้องน้ำทำหาแล้ว ห้องน้ำทำหานะครับพี่น้องฝากกด Subscribe ช่องแม่ออกค้ำนี่นะครับกับฝากติดตามช่องแม่ออกค้ำนี่นะครับเด้อคลิปนี้ก็ไปแล้วครับพี่น้องไปคำยั่วๆไปแล้วครับ